สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูศิริรัตน์นะคะ ในวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมไทยค่ะ ประวัติและความสำคัญของพระพุทธศาสนา เรื่องพระพุทธศาสนาเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทย พระพุทธศาสนาเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทย เอกลักษณ์หมายถึงลักษณะที่เหมือนกัน หรือความเป็นหนึ่ง อันเดียวกันนั่นเองนะคะ พระพุทธศาสนาเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทย นักเรียนลองดูรูปสิคะ รูปนี้เป็นรูปประเทศไหนคะ ใช่ค่ะ มีแม่น้ำคงคาด้วยนะคะ เป็นรูปภาพประเทศอินเดียนะคะ นักเรียนดูเห็นว่ารูปต่อไปเป็นรูปเกี่ยวกับพุทธศาสนาของเราก็คือวัดพระแก้วนั่นเองที่อยู่ในกรุงเทพนะคะ นะ เป็นที่เผยแพร่ศาสนานะคะ ศาสนาของเราเกิดที่ประเทศอินเดียค่ะ ต่อไปนักเรียนดูภาพสิคะนะ อันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องพระพุทธศาสนาเหมือนกันเอกลักษณ์ของชาติไทยนะคะ นักเรียนดูในภาพมีก่อพระเจดีย์ทราย มีการสรงน้ำ มีคนมาทำบุญมากมายเลย คือ มีประเพณีก็คือประเพณีเกี่ยวกับ สงกรานต์นะคะของไทยเรานะคะ ด้านวัฒนธรรมและประเพณีนะคะ วัฒนธรรมคือหมายถึงรูปแบบการดำเนินชีวิตที่ดีงามที่ปฏิบัติกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ อันนี้ ด้านวัฒนธรรม วัฒนธรรมหมายถึงสิ่งที่ดีงามที่ปฏิบัติกันมาตั้งแต่ในอดีตและไปถึงปัจจุบันนะคะ มีการกราบนะคะ กราบพระรัตนตรัยนะคะ หรือการไหว้ผู้ใหญ่นะ การทำความเคารพนะคะ ด้านวัฒนธรรมประเพณีนะคะ ประเพณี หมายถึงกิจกรรมที่ปฏิบัติกันมาที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของชุมชนนะ ซึ่งเป็นประเพณี ต่างๆนะ มีประเพณี แห่เทียนพรรษา มีทุกภาคนะคะ ในประเทศไทยนะคะ จะมีชื่อเสียงในภาคอีสานนะ ด้านขวามือเป็นประเพณีชักพระ เป็นประเพณีทางภาคใต้นะคะ ต่อไปด้านอุปนิสัย คนไทยส่วนใหญ่นำหลักธรรมคำสอนศาสนานำมาปฏิบัติทำให้คนไทยมีนิสัยโอบอ้อมอารี มีเมตตา มีความกตัญญูกตเวที รู้จักให้อภัย มียิ้มแย้มแจ่มใสทักทายกันนะ ทำให้คนต่างชาติได้ยกย่องคนไทยว่าเป็นสยามเมืองยิ้มนะคะ คนเรา อยู่ด้วยกันรักกันเห็นหน้ากันนะคะ เคารพกันนะคะ ต่อไปด้านที่3ด้านที่3นี้เป็นด้านวิถีชีวิตนะคะ วิถีชีวิตของคนไทยส่วนใหญ่จะผูกพันกับพิธีกรรมทางศาสนา เช่น วันขึ้นบ้านใหม่นั้นจะนิมนต์พระไปทำบุญบ้านเพื่อเป็นสิริมงคลบ้านและก็คนในบ้านนะคะ วันคล้ายวันเกิดจะทำบุญตักบาตรเพื่อให้จิตใจผ่องใสและเป็นสิริมงคลของตัวเองนะคะ นักเรียนไปกิจกรรมรู้ถูกรู้ผิดกันเลยนะคะ ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ข้อ1 ดูนะ ดูข้อ1นะคะ ข้อ1 คนไทยส่วนใหญ่นับถือพระพุทธศาสนา ถูกหรือผิดคะ คนไทยนับถือพระพุทธศาสนาถูกหรือผิดคะ ถูกค่ะ คนไทยส่วนใหญ่นับถือพระพุทธศาสนาเป็นประมาณ 95% ของประเทศไทยนะคะ ต่อไป ดูข้อ 2 การทักทายด้วยการ จับมือได้รับอิทธิพลจากพระพุทธศาสนาถูกหรือผิดคะ ผิดค่ะ ใช่ค่ะ คนไทยส่วนใหญ่นะคะไม่ได้ ทักทายก็ได้จับมือนะคะ ทักทายก็ได้การไหว้ ต่อไปข้อ 3 ในอดีตวัดเป็นสถานที่ในการ ให้การศึกษาถูกหรือผิดคะ ใช่ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ
นักเรียนเรียนไปแล้วนักเรียนคงจะเข้าใจนะคะแต่ถ้านักเรียนจะให้ดีแล้วก็ให้ มีความรู้เพิ่มขึ้นคุณครูอยากให้นักเรียนไปอ่านเพิ่มเติมนะคะแล้วก็ทบทวนถ้านักเรียนสงสัยอะไรนักเรียนสามารถโทร หรือว่าสอบถามในไลน์ได้เลยนะคะ คุณครูก็ขอจบไว้ก่อนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ